ตึง
พักก่อนได้ไหม
ใช่จะเสร็จแล้ว ข้อนี้ที่เดียวเลยที่เดียวเลยที่เดียวที่เดียวเลย โอเค
สวัสดีครับเพื่อนๆก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBasman Channel นะครับก็มาพบกับผมบาสอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมา ทำ vlog เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะครับก็อย่างวันนี้เนี่ยผมจะเพิ่งตื่นเลยครับจะไป cardio 8:08 นพอดีนะครับจะไป cardio ตอนเช้านะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมีนัดกับ Physiology นะครับ Physiology เนี่ยก็เป็นหมอ ที่เขาจัดการเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ไป check up ร่างกายกันหน่อยครับผมก็ เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะไป cardio ก่อนครับนัดเขาไว้ 10 โมงเดี๋ยวไม่ทันนะฮะโอเคยังไงเนี่ยก็มาเจอกัน นะครับหลังจาก cardio โอเคครับเพื่อนๆเรากลับมาแล้วนะฮะ ก็สำหรับการ cardio นะฮะเปียกฮะ <laughs> ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำครับแล้วก็มื้อเช้าจะเป็นไข่นะครับไข่และข้าวนะครับแค่นั้น นะครับไม่มีอะไรอื่นก็อาจจะมีซอสมะเขือเทศนิดหน่อยครับแต่ว่าเดี๋ยว ไปอาบน้ำก่อนครับ หัวร้อนนะครับเล่นเกมนะครับแพ้ครับ เอาละครับเพื่อนๆเราก็ถึงยิมกันแล้วนะครับผมก็อยู่ที่Play Fitness นะครับอินทามระ 42 นะครับผม <coughs> ก็ ขอบคุณเสื้อนะครับสวยๆจากGenetics นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ ใส่แล้วเข้ารูปมากนะครับผมก็ คือตรงเนี้ยมันผมใหญ่ไงก็เลยแบบ โอเคแล้วตรงนี้ฮะมันไม่ใหญ่ตามคือมัน หมายว่ามันเป็น V ครับ นั่นแหละก็นะครับขอบคุณนะครับใครที่สนใจนะครับสั่งมาทาง IG ผมได้เลยนะครับผมก็ ก่อนเราจะไป หา physio กันเนี่ยผมก็ทำข้าวมาครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นข้าวกับไข่นะครับผมนี่ใส่กล่องมานะครับผมแล้วทานกับซอสมะเขือเทศนะครับอันนี้ก็เป็น0แคลนะครับผมก็ทานได้นะครับผม ตอนเตรียมประกวดนะครับยังไงเดี๋ยวผมไปทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกัน หลังกินข้าวเสร็จนะครับผม
ที่เรานั่ง
ที่เขาที่บ้าน
เวลานั่ง มันจะมี ไอ้สะบักตรงนี้โปนๆขึ้นมาเห็นไหมครับซ้ายจะโปนกว่าขวาเนาะอันนี้เขาเรียกว่า wing scap wing scap เนี่ยมันเกิดแล้วเวลานั่งสะบักมันจะงัดออกมาแบบนี้
อืม
เวลาเราจะกดสะบักลงเราจะต้องแอนหลังช่วยบ้างเหมือนเราต้องโกงบางส่วนอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ไอ้เนี่ยมันเกิดจากกล้ามเนื้อคู่หน้ากับหลังตัวอกข้างหน้ากับตัวสะบักข้างหลังมันทำงานเชื่อมต่อกันได้ไม่ดี
ครับ
ครับแต่ว่าเมื่อกี้ test แล้วไอ้ตัวเนี้ย ไม่ได้ทำงานแย่แต่ว่าตัวที่มีปัญหา โอเคในสิ่งที่เราต้องการคือตัวนี้ ไปดูฟังก์ชันของมัน นี่คือ serratus anterior มันทำหน้าที่ในการดึงสะบักเราให้ผลักไปข้างหน้าอย่างนี้
ครับ
ดึงสะบักให้ผลักไปข้างหน้า ตอนนี้เวลาสะบักมันบินลอยออกมาอย่างเงี้ยแสดงว่าตัวที่ดึงไปข้างหน้าหรือทำให้แบบตัวสะบักมันติดกับซี่โครงอ่ะมันทำงานต่ำกว่าปกติง่ายแล้วก็
อืม
สะบักมันจะโปนๆขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะเป็นก้อนโปนๆขึ้นมาใส่ไหม
อ่า ไม่มี
งั้นลุยเลยนะเอาเลย
เพราะตอนแรกมันต้านได้บ้างไง
โอ้
ให้พี่ทำให้เปล่าอีกครั้ง
ย เฮ้ยพี่ไม่ต้องเลยพี่เฟิร์น
มันใหญ่นะ
ตรงนี้ครับ เนี่ยคราวนี้อกคุณก็จะเล็กลงแล้ว ไปเป็นใหญ่ส่วนหัวแทน
บางเคสก็ไม่ต้องใช้มือเลยบางเคสก็
อย่างนี้มันจะโตเลือดนิ่งกว่าใช่ปะ
ใช่ใช่บัตรโฟดีกว่าครับ
ในเคสแบบ คนที่เป็นผิวส้มเยอะ
ได้ยินเสียงครอบแครบครอบแครบข้างในนะ
มึงเป็นผิวส้มเหรอ
ๆไม่หมายถึงแบบ
รู้สึกมันแทนนะ
เอ้ย
ว่าเจ็บเข่ามาแล้วแบบผิวตรงเนี้ยเวลา
อ๋อมันย่น
คุณเคยลองมูฟอันนี้ลองมูฟแก้วดูปะ ลองมูฟแก้วดูปะ
อย่าเลย
มันรู้สึกกรอบมากเลยข้างในลองปะ
ไม่เอา
สนุกนะ
เดี๋ยวโดน
ไม่เอา
เอาละครับเพื่อนๆแล้วเราก็กลับมาแล้วนะครับหลังจากเราได้ไปทำ นั่นแหละครับที่ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับแบบเป็นชื่ออาจจะเป็นชื่อทางการของเขานะครับก็ จะมีการครอบแก้วนะฮะจะมีการจัดจอยจัดกระดูกแล้วก็แบบ คลายกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็เรา ก็มาวิเคราะห์กันนะครับมีการเช็คสภาพร่างกายนะครับว่าร่างกายเราผิดปกติตรงไหนนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ คนที่ เล่นเวทหนักๆหรือว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ร่างกายหรือว่าพวกออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างนี้ครับก็ ลองไปหา physiotherapy ดูนะครับผมว่าเขาช่วยได้นะครับแล้วก็มีประโยชน์มากจริงๆ เนาะ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยเพราะผมถืออยู่นะครับ ส่วน หลังจากเราทำอันนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ตอนเย็นนะครับผมจะไปซ้อมหลังครับซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะวิดีโอนี้เนี่ยวิดีโอซ้อมหลังเนี่ยมาแยกอีกอันหนึ่งครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วก็ เอาไปใส่ในเป็นซีรีส์ใหม่นะครับแต่ว่าวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมารีวิวสั้นๆนะครับว่าสิ่งที่ผมได้ทำไปเนี่ยมัน มีประโยชน์ยังไงซึ่ง เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็หลังจากได้ไปทำมาแล้วนะครับ ได้รู้นะครับว่าเอาจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าเอ้ยไอ้ท่าหรือว่า ท่าที่เราเล่นเนี่ยเราคิดว่าถูกแล้วบางทีก็ไม่ได้ถูกเสมอไปนะครับหรือว่า อะไรที่แบบ การใช้ชีวิตนะครับสะพายกระเป๋าข้างเดียวอะไรอย่างนี้ก็เกี่ยวนะครับผม หรือว่า เป็นการนั่งทำงาน แนวฟิตนานๆหรือว่าการเล่นเวทแล้วแบบไม่ได้เช็คร่างกายหรืออะไรเงี้ย มีผลหมดนะครับซึ่ง ผมเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย ร่างกายด้านซ้ายนะครับ ก็คือร่างกายผมด้านซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาทุกส่วนเลยตั้งแต่ขาขึ้นมายันแขนเลยนะครับ แล้วก็พี่เขานะครับก็ได้ จัดเขาเรียกว่าจัดจอยแล้วกันเนาะ ที่ผมได้ยินมานะจัดจอยนะครับให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นแป๊บเดียวครับดีขึ้นไม่เจ็บด้วยแต่ว่า ไอ้ที่เจ็บเนี่ยเป็นการครอบแก้วครับ ครอบแก้วนี่โหสุดยอดแล้วตอนนี้ก็ยังแดงแล้วก็แสบอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันดีจริงๆนะครับ คือผมก็ ผมเป็นคนเล่นอกค่อนข้างหนักนะครับถ้าใครที่ติดตามผมอยู่ก็จะรู้นะครับ แล้ว เหมือนกับว่าไหล่หน้าเนี่ยตรงนี้มันตึงมากครับต้องใช้การครอบแก้วครับในการคลายมันออกมานะครับพอคลายมันออกมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับเวลาเรา โพสท่าต่างๆเนี่ยเตรียมแข่งเนี่ยมันก็จะโพสได้ดียิ่งขึ้นโฟกัสกล้ามเนื้อได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ สำหรับตัวผมเองนะ กล้ามเนื้อที่วีคอีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้านหลังครับผมเป็นหลังด้านในเนาะ จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่ว่า เราก็ได้แก้ตรงนั้นไปแล้วนะครับเขาก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับผม ก็ ราคาก็ไม่ได้แพงมากครับยังไงก็ถ้าใครสนใจก็อาจจะทักมาผมแล้วเดี๋ยวผมติดต่อให้ก็ได้นะครับผม ส่วน เดี๋ยว ส่วนการ ทำพวกเทอราปีอะไรเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปซ้อมหลังนะครับช่วงนี้เนี่ยก็ อีกเลย5สัปดาห์นะครับก่อนแข่งครับก็มาอัปเดตชีวิตกันนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะไปวัดไขมันด้วยแล้วก็ยังไงนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่องผมนะครับเป็นคนใหม่นะผมซึ่งผมเห็นนะครับหลังจากผมได้ปล่อยคลิป กินข้าว2โลนะครับไป แล้วก็รู้สึกว่าได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับใครที่มาติดตามใหม่เนี่ยช่องผมเนี่ยก็จะประมาณว่าแบบทดลองนะครับทดลองอะไรที่มันเกี่ยวกับฟิตเนสหรือว่าจะเป็นพวกไลฟ์สไตล์ไปเที่ยวนู่นไปกินนู่นไปกินนี่อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นการสัมภาษณ์คน นะครับเพื่อมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ส่วนเรื่องการออกกำลังกายการฟิตเนสหรือว่าการสอนอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะมีน้อยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าหา Google ก็มีแล้วนะครับ บางที ซึ่งเราก็มีหลายคนออกมาทำแล้วนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยชอบ ออกมาสอนอะไรเกี่ยวกับอย่างนั้นด้วยนะครับ ก็จริงๆผมก็ไม่ได้ รู้เยอะอะไรมากมาย แต่ผมชอบทดลองมากกว่าครับ ทดลองแล้วก็เอามาฝากให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าแต่ว่าไอการทดลองเนี่ยมันทุกอย่างเนี่ยผมก็ทดลองกับตัวเองครับ ซึ่งผมเนี่ย เล่นฟิตเนสมาก็ เอาจริงๆก็ไม่ได้นานมากหรอกนะครับ แต่ว่าแบบ ผมก็ทดลองแล้วก็เอามาแชร์นะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์ก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆหมดเลยนะครับ อย่างกินข้าวเนี่ย ก็ทำให้เห็นเลยนะครับ เดือนหนึ่งไม่อ้วนครับ ก็ คือมันจะค่อนข้าง maintain แต่ก็ทำให้รู้นะครับว่าการกิน carb เยอะๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราอ้วน ถ้าสมมติว่าเรา manage ดีๆดีๆนะครับ แล้วก็อย่างวันนี้นะครับก็ไป หา physio เขามานะครับ ก็ ไปทดลองมา อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันนะครับเอาจริงๆ ก็ไปทดลองมาแล้วก็เอามาแชร์นะครับ มาแชร์ ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็ จากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนฝากเสื้อด้วยครับนี่เป็นอีกลายหนึ่งครับของเสื้อ Genetic เห็นว่าใส่แล้วแบบเข้ารูปนะครับ นี้ก็จะมีชื่อข้างหน้าเนาะ ตัวละ ตัวนี้เนี่ย550 แต่ว่าตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมัน499นะครับ ยังไงเนี่ยถ้าใครสนใจนะครับก็ทัก IG ผมมาเลยนะครับ จะ เอาไว้ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ